คนงานพี่น้องคนงาน จะจ้างมาจากประเทศเพื่อนบ้าน <laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาเปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องเข้ามาอยู่ในป่าไผ่อยู่ในสวนไผ่ของเฮาเด้อพี่น้องเอ่ออยู่อยู่นี่เป็นอยู่บ้านพี่ปอนเด้อพี่น้องอยู่บ้านบุรีรัมย์เฮาอั่นมื้อนี้เฮามาฝังเสาหัวล้อม ล้อมไก่บ้านบ่ให้ไก่บ้านมันออกไปบ้านแล้วก็เฮามีโครงการว่าเฮาสิเฮ็ดคอก ไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงไก่บ้านไก่พื้นเมืองแล้วก็เป็ดบาบารีเนาะอันนี้เฮาฝังเสาแล้วแล้วเฮาสิเอาตะข่าย ตะข่ายพลาสติกสูงประมาณสองเมตรมาล้อมแล้วเฮาสิพาพี่น้องให้ไปเบิ่ง อันนี้เฮาฝังมาคร่าวๆแล้วแล้วเฮาสิใส่เครื่องเจาะเจาะขุดหลุมมันสิสะดวกมันสิเร็ว นี่เป็นหลุมที่เฮาเจาะไว้แล้วก็แนวนี่เป็นแนวกั้นไก่ กับอัน สวนฝั่งนี้พี่น้องสิเห็นเป็นต้นกล้วยสิเป็นสวนเนาะแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นกอไผ่ฝั่งที่กอไผ่นี่แหละเฮาสิปล่อยไก่บ้านแล้วก็ไก่ไข่แล้วก็เป็ดเลี้ยงไว้ แบ่งเป็นโซนๆมันจั่งสิบ่มาจิกต้นกล้วยเฮาเนาะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เสา เสาตะข่ายแล้วเครื่องนี้เฮาสิใช้เป็นเครื่องเจาะเดี๋ยวสิให้พี่ปอนเจาะให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อพี่น้อง เครื่องเจาะ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเจาะขุดหลุมฝังเสา
อันนี้เด้อค่ะพี่น้อง หม้องนี้มันรกบ่องเฮาที่ว่าเฮาสิฝัง ฝังรั้วเฮ็ดรั้วล้อมรั้ว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮาฝังมาจากพู้นมันได้หลายเสาแล้วพี่น้องหม้องนี้คือเป็นหม้องสุดเขต เฮาสิเอาฮอดนี่ยาวจากพู้นเสาไกลๆพี่น้องเห็นบ่ นี่เหลือขุดหลุมอีกหน่อยนึงแล้วก็ฝังเสาแต่ว่าตอนนี้น้องนุ่นเอาหญ้าออกอยู่ หม้องนี้มันรกเอาหญ้าออกก่อนจั่งสิเจาะหลุมเด้อพี่น้อง เอาเร็วๆหน่อยอย่าอู้
จ้า
<laughs> ใส่มึงดูหน้าตาคนงานนะเป็นตาสู่งานบ่ เอาบ่งนี้ดอนนี่ดอนหน่อยๆดอกพี่น้อง ตัวนี้อันเครื่องเจาะเฮาพี่น้อง ตัวนี้เฮาใส่เครื่องเจาะหลุมหน่อย แต่ปานนั้นก็หลุมใหญ่อยู่เด้เฮาฝังไม้ไผ่เฮาบ่ได้ใส่เสาปูน ฝังแนวนี้เสร็จแล้วก็เฮาก็สิไปฝังข้างหลังต่อล่ะพี่น้อง เอาไปเทียละข้างก่อน เฮาสิล้อมตาข่าย เอาเราเอาจะเอาสองเมตรใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะเอาสอง
เอาตาตาข่ายความสูงเฮาสิใส่สองเมตรพี่น้อง คิดว่าไก่มันก็สิบ่บินฮอดปานนั้นดอกมั้ง
หกหกพี่น้อง
มันเอาไงยี่ดอกหญ้านี่ ที่รักดึงเอามันก็น่าจะได้อยู่นะพี่ว่านะ
ใช่ไหมใช่ค่ะ
เอาลองดึงดูสิหญ้าอันเนี้ยมันดึงง่ายมันไม่ต้อง มันไม่มีมีรากหรอก เออล่าวขวดขวดนั่นง่ายบ่ปะนี่
เออ อายุ
โอ้กับบ่ถามเฮาเนาะ เออนั่นล่าวเอา เออเก่งแถว่าเก่งเก่งเก่งไกลแล้วล่ะ <laughs> ย่องใส่เอาก่อนพี่น้อง ย่องเอา บ่ย่องแล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว
บ่ได้บ่ายยอม
เอ้ยหมากัดเชือกหมากัดเชือก
โอ้ย
ว่าแล้วหันเสือกขาดพี่น้องมันมาลักกัดอันเสียกแหม เสียกขาดแล้วรอบนึง
ไปเด้อไปเด้อ แขกบ่ได้รับเชิญ
<laughs> กองเชียร์ก็หลายหลายว่าแม่นกองเชียร์เฮ็ดซอยเด้กองเชียร์มาอัน มากวนแม่มากัดเสียกวัดเฮาแหมขาดแล้วรอบนึง
ถ้าถึงเสียกวัดไอ้ให้มันตรง
ใช่ละเสาตรงอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะฝังเสาไม้ไผ่
อันนี้เป็นคลิปเริ่มต้นเด้อพี่น้องที่เฮาสิเลี้ยงไก่ไข่ไก่บ้าน แล้วก็เป็ดบาบารี่อยู่ในสวนไผ่
เฮากำลัง กำลังลงมือนี่ล่ะ มือนี้มือแรกแต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องเฮาเฮาได้ลงคลิปบ่ฮื้อทีหลังเฮาบ่ได้ลงเนาะ
บ่ได้ลงบ่ได้
ที่ว่าเฮามาเอาไอ้เอา
ปลาไผ่
ป่าไผ่ออกมันรก กระเจ้ามาซื้อแล้วกระเจ้าไอ้ตัดทิ้งไว้ละเกะละกะนะนี่พ่อเราก็เอาบ่ไหวเนาะก็เลยมาอันเฮ็ดออกให้เราแปลนเบิดแล้วพี่น้องพุ่น แปลนเบิดแล้ว บัดนี้เฮาก็จะไม่เฮ็ดคอกไก่ใส่บัดนี้ พุ่นล่ะพ่อเราก็นั่งอยู่พูนผู้กำกับนั่งอยู่พุ่นไกลๆ
พ่อมาคุมงาน
พ่อมาคุมงานพุ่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 น
คุมงานเอง
เพิ่นนั่งสานไม้ไผ่อยู่พุ่น อันว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นให้อยู่ค่ะ เฮ็ดไอ้ไอ้ไอ้คอกทำปุ๋ยหมักใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
เฮาสิเฮ็ดปุ๋ยหมักไม้ไผ่เฮาสิใช้ไม้ไผ่นี่ล่ะเป็นปุ๋ยหมัก
ใส่ใบไผ่เฮ็ด
ใส่ใบไผ่
ใบไผ่มันหลายค่ะ
เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ก็งามผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอายังที่รัก
เอาแล้วค่ะมาเลย
เอาแล้วนะโอเค แล้วเดี๋ยวไอ้ไปเมืองวันนี้พี่น้องเดี๋ยวพี่ปอนสิเจาะอัน หลุมฝังเสาต่อบัดนี้เดี๋ยวมาเมืองกัน
นะพี่น้องพี่ปอนเราก็เจาะอันหลุมเพื่อสิเฮาสิฝังเสาเป็นแนวหัวได้แล้วเนาะแล้วเฮาไปเบิ่งว่าเพิ่นฝังเสาพร้อม อันนี้เฮาเจาะไว้เป็นหลุมๆไว้ขนาดพอดีกับเสา นี่เพิ่นก็สิฝังขึ้น
สิต้องหันทางงอ ไปแนวเดียวกัน
เออ เออ หันทางหันทางโค้งๆออกมาจักหน่อย โอเค สวยเลย
เมื่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วมื้อนี้ก็สิพักสิพอส่ำนี้ล่ะ คันพี่น้องฮักมักคู่ฮักสาวอีสานก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนสำหรับคลิปต่อๆไปก็เพื่อละเพื่อสิบ่ให้พลาด พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามไว้กันแล้วกัน เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะพี่น้อง
พี่น้องพี่ปอนกำลังตัดเสา ไม้ไผ่ไปฝังหัว